นี่ครับ คือจะรวมตัวกันอยู่นะครับ เยอะแยะเลยครับ โอ้โห ต้นใหญ่ๆ จะรวมตัวกันอยู่ ก็จะมีเยอะมากเลย นี่หอยหอมครับ หอยหอม แต่ว่ามันยังไม่เอาครับ ครับ สวัสดีครับผม ผมตุ่นเขาค้อนะครับผม ก็วันนี้เราจะมาหารถด่วนครับ ก็มีเพื่อนๆสมาชิกบอกว่า วิธีหารถด่วนว่ามันอยู่ต้นไผ่ <coughs> เขาสังเกตจากอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่ามันจะอยู่แบบไหนนะครับ ก็ให้สังเกตนะครับ หน่อนะครับ หน่อนะครับ ข้อมันจะไม่เท่ากันนะครับ ข้อเล็ก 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 ข้อเล็กครับผม ส่วนข้างบนมันก็จะเป็นข้อปกตินะครับ ให้เราดูนะครับว่า ข้อแต่ละข้อเนี่ยมันไม่เท่ากันครับผม แล้วก็ตรงข้อที่มันไม่เท่ากันมันจะมีเรียกว่า กาบหรือว่าใบนะครับ ใบแบบนี้นะครับ มันจะ ถี่มากๆเลยครับ กาบมันหรือใบมันนะครับ มันจะถี่ๆส่วนข้างบนมันก็จะปกตินะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่า มันมีตัวไหมครับ แต่ว่าที่ลองเฉาะดูแล้วมีตัวอยู่ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ นี่ครับคือ จะรวมตัวกันอยู่อย่างนี้ครับ เยอะแยะเลยครับ โอ้โห ตัวอ้วนๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับ จะรวมตัวกันอยู่นะครับผม ซึ่งก็จะมีอยู่เยอะมากเลยครับผม เพราะว่า เราต้องพยายามดูครับว่า ไม้ข้อหนึ่งมันจะรวมตัวกันอยู่ โอ้โห ไม้แก่ๆนะ เราจะไปดูกันใหม่ เต็มเลยครับผม แล้วเราก็ จัดการเก็บกันเลยนะครับ หล่นละ โอ้เยอะมากเลยครับ ต้องรีบเก็บแล้วครับ เพราะว่ากำลังไหลออกแล้วครับ ครับดูไม้แต่ละตาครับ นี่ยาวนี่สั้น นี่สั้น อันนี้สั้น อันนี้สั้นครับผม เวลาสังเกต ดูรถด่วนนะครับผม โอ้เยอะแยะเลยครับ โอ้ ส่องยิ่งเยอะครับ เยอะไหมครับ เยอะมากๆเลยครับ <coughs> จากธรรมชาติเลยครับเนี่ย โอ้โหหล่นหล่นโอ้เสียดาย ตัวหนึ่ง หล่นหล่นก็ต้องเก็บครับ เพราะมันหายากครับ เต็มเลยครับผม ข้างบนนั่นก็เยอะแยะเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บกันต่อเลยครับผม เพราะว่า นานไปเดี๋ยวมันหนีหมดครับผม เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจุดศูนย์รวมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับผมจะอยู่ตรงข้อครับที่ว่าจะรวมตัวกันเลยนะครับผม ครับ รวมตัวนะครับผมข้างบนก็จะ เต็มเลยครับผม เราจะเคาะให้ดูนะครับผม หล่นใหญ่เลยครับ นี่ครับจุดศูนย์รวมครับผม ข้อหนึ่ง ก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ข้อหนึ่งก็จะมีอยู่ ข้อหนึ่งจะมีอยู่ จะรวมตัวกันอยู่ที่เดียวนะครับผม นี่ก็ กำลังพยายามเก็บให้ทันครับผม ข้างบนเนี่ยเป็นพุ่มเลยครับผม เห็นไหมครับ เป็นพุ่มเลยครับ พุ่ม นี่คือรถด่วนครับผม เราจะฟัน อีกสักหน่อยนะครับ เก็บเบาๆนะครับเดี๋ยวช้ำหมด นะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ รถด่วน เต็มเลยครับผม ซึ่งมีเยอะมากเลยครับถ้าเราเจอมันจะรวมตัวกันอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราเก็บกันเลยครับผม เยอะแยะเลยครับ เต็มเลยครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเก็บกันต่อนะครับวันนี้ <coughs> หลายป้องเลยครับผม ครับตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับผม ซึ่ง ลงจากเขามาแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับว่าเราจะได้ เท่าไหร่ครับผม ครับ ตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยครับผมรถด่วนครับผม ถ้าใครชื่นชอบนะครับเดี๋ยวมาหาด้วยกันนะเดี๋ยวผมพาไปหาครับเยอะมากเลยครับวันนี้เอาแค่พอกินพอครับ ขอบคุณครับผม